หากเราดูตอนที่โดนัลด์ทรัมป์กล่าวสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ จะเห็นว่าทรัมป์แค่ยกมือขวาสาบานตน แต่ไม่ได้วางมือซ้ายบนคัมภีร์ไบเบิลทั้งสองเล่ม เพราะอะไรกัน คัมภีร์ไบเบิลทั้งสองเล่มกลับไปอยู่ที่ภรรยาคือเมลาเนียทรัมป์ โดยเธอนั้นถือไว้ข้างกาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนตั้งข้อสังเกต แม้ว่าจะไม่มีผลกระทบในทางปฏิบัติตามคำกล่าวของนักวิชาการ แต่ว่ามันกลับสร้างความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ และเป็นสิ่งที่คนอเมริกันค้นหาคำตอบมากที่สุดบน Google เจเรมี ซูริ นักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านประธานาธิบดีจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสออสติน อธิบายว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์เลือกใช้ในการสาบานตน ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ไบเบิล เอกสารประวัติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งไม่ใช้สิ่งใดเลย ก็ไม่ส่งผลต่อการเข้ารับตำแหน่งของเขาแต่อย่างใด เพราะในรัฐธรรมนูญไม่มีข้อบังคับว่าประธานาธิบดีต้องเชื่อมโยงการสาบานกับพระเจ้า สิ่งสำคัญที่สุดในการกล่าวคำสาบาน คือการสาบานต่อรัฐธรรมนูญของสหรัฐ ขณะที่โฆษกของทรัมป์ไม่ได้ให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งนี้ตามที่ระบุในมาตราสองของรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา ระบุว่าประธานาธิบดีใหม่จะต้องสาบานหรือยืนยันคำสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาอย่างซื่อสัตย์และจะใช้ความสามารถของข้าพเจ้าปกป้องรักษาและพิทักษ์รัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกา ทีมงานการเปลี่ยนผ่านของทรัมป์ระบุว่าทรัมป์ได้เลือกใช้คัมภีร์ไบเบิลที่ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นใช้ในพิธีสาบานรับตำแหน่งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด และอีกเล่มหนึ่งที่ได้รับจากมารดาของเขา